ห้าร้อย ห้าครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้ากองทัพเมียนมายังคงใช้เครื่องบินรบมิก ยี่สิบเก้า ยิงจรวดใส่ฝ่ายต่อต้านที่ค่ายอุเกรทะตรงข้ามบ้านวาเล่ใต้ตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากถึง เก้า รอบ แต่ไม่รุกล้ำเข้ามาน่านฟ้าไทยนะครับ ซึ่งปฏิบัติการทางอากาศของเมียนมาได้ยินเสียงเข้ามาถึงในฝั่งไทย ทำให้ในอำเภอพบพระต้องจัดพื้นที่วัดบ้านวาเล่เหนือเป็นที่พักพิงชั่วคราวให้กับผู้ลี้ภัยสงครามกว่า แปดร้อย คน โดยเป็นการช่วยเหลือตามหลักสิทธิมนุษยชน การสู้รบของทั้งสองฝ่ายครับยังทำให้โรงเรียนบ้านวาเล่เหนือและก็โรงเรียนบ้านวาเล่ใต้ซึ่งอยู่ใกล้กับชายแดนด้านอำเภอพบพระประกาศหยุดเรียนในวันนี้ เมื่อวานนี้ครับนักเรียนโรงเรียนบ้านวาเล่ใต้ต้องวิ่งหนีเข้าไปหลบในพื้นที่ปลอดภัยหลังเครื่องบินรบของเมียนมาบินล้ำแดนเข้ามาในเขตไทยระหว่างการโจมตีฝ่ายต่อต้านจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยง ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาย้ำว่าอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ครับกรณีเครื่องบินเมียนมารุกล้ำน่านฟ้าไทยโดยไทยและเมียนมาทำความเข้าใจกันแล้วและฝ่ายเมียนมายืนยันว่าไม่มีเจตนาและขอโทษกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับไม่ได้เป็นเจตนาซึ่งไทยก็ย้ำว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก
เขาเขาเขายอมรับแล้วว่าเขาเขาอะไร เขาขอโทษมาแล้วนะเขาไม่ได้ตั้งใจเจตนาหรอกคราวนี้มาตีวงเลี้ยวมาทีมาเข้ามาในเขตไทยนิดหน่อย แล้วก็เครื่องบินเราขึ้นไป นะเพื่อ warning เขาแล้วมันก็ทำมันก็เป็นมาตรฐานถ้าทำแบบนี้แหละนะวันนี้ก็ทางผู้ที่ทูตทหารก็ได้คุยทางโน้นแล้วเขาก็ ขอโทษมาอะไรมานะขอโทษประเทศก็คุยกันแล้วนะ นี่แหละคือสิ่งที่มันเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ มันเป็นเรื่องที่มันมันมองดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ แต่มันขึ้นอยู่ว่าเราจะทำให้เรื่องเรื่องเรื่องใหญ่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกไหมไงเพราะฉะนั้นวันนี้เราเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดี ต่อกัน อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีอะไรก็พูดคุยหารือกัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราก็จะมีสมรรถนะที่พอเพียงที่จะจะ อะไรป้องกัน อธิปไตยของเราไว้ได้นะแต่วันหน้าก็ต้องดูที่ว่าเราเรามีความเข้มแข็งทันสมัยเพียงพอหรือไม่ในอนาคตไว้ด้วยนะก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะไม่ใช่เรื่องใหญ่โต
ส่วนผู้บัญชาการทหารอากาศระบุว่าผู้บังคับบัญชาระดับสูงของเมียนมาขอโทษมาแล้วนะครับโดยชี้แจงว่าวันที่เกิดเหตุสภาพอากาศไม่ดีที่ผ่านมาระมัดระวังครั้งนี้เกิดขึ้นครั้งแรกประกอบกับภูมิประเทศนั้นอาจจะทำให้นักบินมองไม่เห็นว่าล้ำประเทศออกมาเพราะว่าเขตแดนไทยเมียนมาก็ไม่สั้น
ซ้ายขวา เป็นไกลก็แล้วกันนะ ลักษณะของพื้นที่ ผมก็เดือดเหมือนกัน บางทีอาจจะเดือดกว่า พี่น้องประชาชน อีกด้วย สิ่งที่เรา ดำเนินการไปแล้ว ก็คือเราได้ติดต่อประสาน กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศพม่าเมียนมา ก็ขอให้กำกับดูแล ให้การปฏิบัติการอะไรก็แล้วแต่ในเขตแดนของท่านเนี่ย ขอให้อยู่แต่ในขอบเขต ในบ้านของท่าน อย่าได้ล่วงล้ำเข้ามา ซึ่งผมก็ได้รับทราบ ถึงคำขอโทษ
ฝ่ายความมั่นคงชายแดนรายงานด้วยว่ากองทัพอากาศไทยส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก จากสนามบินตาคลี จังหวัดนครสวรรค์บินตรวจการบริเวณชายแดนด้านอำเภอพบพระ และกองทัพภาคที่สามเสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่ตรงข้ามการสู้รบเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด